ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 48 เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในพุทธานุสติในหัวข้อตถาคต เพราะตรัสรู้ชอบยิ่งซึ่งธรรมะอันถ่องแท้ตามเป็นจริง และได้มาร่วมกันศึกษาในคิริมานนทสูตรค่ะ ร่วมกัน ซึ่งพระองค์นั้นได้ทรงแสดงธรรมให้กับท่านพระอานนท์ไปแสดงต่อพระคิริมานนท์ซึ่งป่วยอย่างหนักอยู่ในเรื่องของสัญญา10ประการ ซึ่งในเรื่องสัญญา10ประการนั้น ข้อที่1ก็คือทรงแสดงในเรื่องของขันธ์ห้าว่าขันธ์ห้าทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็นรูปก็ตามเวทนาก็ตามเป็นต้นนั้น เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เมื่อมีเกิดขึ้นแล้วย่อมมีความสลายไปเป็นธรรมดาซึ่งพระคิริมานนท์นั้นเมื่อพิจารณาในขันธ์ห้าที่กำลังเป็นไปอยู่ มีความแปรปรวนเห็นได้ชัด ทั้งในเรื่องของรูปกายและนามกาย ซึ่งมีความแปรปรวนอยู่ตลอดเวลานะคะ เนื่องจากความป่วยไข้ที่ท่านได้รับทุกขเวทนาอยู่นั่นเอง และในหัวข้อที่2พระองค์ก็จัดแยกอุปทานขันธ์ห้านั้นให้ละเอียดยิ่งขึ้น ให้มาพิจารณาในเรื่องของอายตนะภายในและอายตนะภายนอก ว่าสิ่งเหล่านี้นั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวไม่มีตน จึงทรงแสดงในเรื่องของอนัตตสัญญา ไม่ว่าจะเป็นตาและรูป ต่างก็เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เพราะเป็นสิ่งที่เกิดด้วยเหตุปัจจัย ไม่สามารถควบคุมหรือบังคับบัญชาได้ จึงเป็นอนัตตานะคะ และไม่มีสาระไม่มีแก่นสาร ไม่สามารถรู้ได้เลยในขณะแต่ละขณะว่าจะได้เห็นได้ยินสิ่งใดๆ หมุนไปตามเหตุตามปัจจัย ซึ่งไม่สามารถควบคุมได้จริงๆค่ะ พระองค์จึงแยกขยายออกมาว่าแม้ธรรมารมณ์ก็ตาม ซึ่งทั้งที่เป็นสังคตธรรมและอสังคตธรรมทั้งสิ้นนั้นต่างก็เป็นอนัตตา นะคะธรรมะที่เป็นอสังขตธาตุอันประกอบด้วยพระนิพพานถึงแม้ว่าจะไม่เกิดด้วยเหตุปัจจัยใดๆทั้งเป็นสิ่งที่เที่ยงสุขงามแต่ก็ยังเป็นอนัตตาอยู่นั่นเองนะคะก็คือไม่สามารถบังคับบัญชาให้เกิดขึ้นได้จนกว่าจะมีการเจริญภาวนา จนมีอริยมรรคมีองค์8บริบูรณ์นั้นล่ะพระนิพพานจึงปรากฏเกิดขึ้น สังคตธรรมที่อาศัยการปรุงแต่ง ที่เกิดขึ้นได้ยากมากก็คืออริยมรรคมีองค์8นั่นเองนะคะก็คือความบริบูรณ์แห่งโพธิปักขิยธรรม37ประการซึ่งแน่นอนว่าบุคคลเหล่านั้นต้องมีการสั่งสมบุญไว้มากพอ และเกิดด้วยติเหตุรวมทั้งได้มีโอกาสศึกษาธรรมฟังธรรมและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ถูกต้องถูกตรงอันเป็นปัจจัยของการปรุงแต่งที่เป็นการสมังคีของพระธรรมถึง14องค์ธรรมในโพธิปักขิยธรรม37ประการค่ะ และ ในลำดับต่อมาพระองค์ทรงแสดงให้เห็นว่ารูปทั้งหลายเหล่านั้นที่มีความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นอัตตาตัวตนของเรานั้นแท้ที่จริงแล้วเป็นสิ่งที่เป็นอสุภะเหลือเกินและเกิดด้วยเหตุปัจจัยต่างๆอันประกอบด้วยธาตุดินในที่นี้ทรงแสดงไว้19อาการไม่รวมสมองค่ะอันประกอบด้วยผมขนเล็บฟันหนังซึ่งแน่นอนว่ารูปเหล่านี้ก็คือรูปนั้นล่ะมีการแตกสลายเป็นธรรมดานะคะซึ่งทรงแสดงเพื่อให้เห็นชัดว่าสิ่งเหล่านี้เมื่ออาศัยเหตุปัจจัยเหตุปัจจัยนั้นหมดสิ้นไปก็ย่อมมีความแตกสลายเป็นธรรมดาขณะที่มีความป่วยไข้ ซึ่งอาจจะเกิดจากธาตุไฟนะคะไฟที่ทำให้เกิดการป่วยไข้นั้นก็มีหรืออาจจะเกิดจากกรรมก็ตามแต่นั้นหมายถึงว่ารูปเหล่านั้นย่อมมีความแปรปรวนและที่สุดก็มีความ แตกทำลายเป็นธรรมดาค่ะด้วยเหตุปัจจัยที่แปรปรวนไปและด้วยวิโรธิปัจจัยก็คืออุตุชรูปหรือการสลายด้วยวัตถุต่างๆที่มาเบียดเบียนทำให้อวัยวะต่างๆเกิดความเสียหาย รวมไปจนถึงธาตุน้ำซึ่งมีอยู่12อาการคือดีเสลด หนอง เลือด เหงื่อ เป็นต้น สิ่งเหล่านี้เป็นอสุภะ เป็นสิ่งที่ไม่งาม แต่ผู้ไม่ได้สดับนั้นจะคิดว่าสิ่งเหล่านี้ที่ประมวลรวมกันเป็นรูปก็ยึดมั่นว่าเป็นตัวเป็นตนของเรา เป็นอัตตาของเรา จึงมักจะมองว่าเป็นสิ่งที่งาม ไม่เข้าใจตามความเป็นจริงว่ารูปธรรมซึ่งเป็นทุกขอริยสัจเหล่านี้ เมื่อเกิดด้วยเหตุปัจจัยย่อมมีความแปรปรวน และเมื่อแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ โดยเฉพาะความทุกข์ทางใจ ผู้ที่ยังไม่มีความมั่นคงทางอารมณ์ หรือยิ่งไม่ได้สดับพระธรรมคำสอนนั้น เมื่อมีความแปรปรวนแห่งรูป ความแปรปรวนทางใจก็ย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมดา เพราะต่างอิงอาศัยกันและกันนั่นเองนะคะ พระบรมศาสดาจึงทรงแสดงพระธรรมมาตามลำดับเพื่อให้เห็นทั้งความที่ไม่เที่ยงของรูปธรรมและนามธรรมในแง่ของขันธ์ห้า และให้เห็นความเป็นอนัตตาโดยอาศัยการประมวลมาของธรรมะที่เป็นอายตนะภายในและภายนอก ทรงจัดลงในรูปธรรมที่เป็นอสุภะ และที่สุดก็ทรงแจกให้เห็นถึงอาทีนวะ เพื่อให้กำหนดหมายโทษทุกข์ของกาย อันมีความเจ็บไข้ต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นจึงทรงแสดงในเรื่องของความป่วยไข้หลากหลายในโรคที่เกิดขึ้นในกายนี้นะคะ โดยแสดงเอาไว้ในที่นี้ประมาณ 8 อย่างด้วยกันนะคะ อยู่ในข้อที่ 1 ว่าอันเกิดจากดีเป็นสาเหตุ ข้อที่ 2 เกิดจากเสมหะเป็นสาเหตุ ข้อที่ 3 เกิดจากลมเป็นสาเหตุ ข้อที่ 4 เกิดจากดีเสมหะลมประชุมกัน ข้อที่ 5 เกิดจากฤดูแปรปรวน ข้อที่ 6 เกิดจากบริหารร่างกายไม่สม่ำเสมอ ข้อที่ 7 การถูกทำร้าย ข้อที่ 8 ก็คือวิบากกรรม ซึ่งถ้าเราจะประมวลมาแล้วก็จะเห็นได้ว่าโรคทั้งหมดเหล่านี้ที่มีมากมายนั้นเกิดจากโรคทางกายและโรคทางจิต ก็คือโรคที่เกิดจากวิบากกรรมต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่มีใครหนีพ้นได้เลย แม้พระบรมศาสดาแห่งเราค่ะ โรคที่เกิดจากดี แปลมาจากภาษาบาลีว่าปิตตะ ดีเป็นธาตุน้ำ ซึ่งมีอยู่2ชนิดคือ ดีนอกถุงน้ำดีและดีในถุงน้ำดี ดีนั้นมีสีเหมือนน้ำมันมะสางข้น ส่วนดีนอกถุงเอิบอาบอยู่ทั่วร่างกาย เมื่อดีนอกถุงกำเริบ ดวงตาจะเหลือง เวียนศีรษะตัวสั่น และคัน ส่วนดีในถุงจะอยู่ในถุงน้ำดี ถุงน้ำดีนั้นมีลักษณะเหมือนรังบวบขมใหญ่ เมื่อดีในถุงกำเริบ สัตว์ทั้งหลายจะเป็นบ้า ทำสิ่งที่ไม่ควรทำ พูดคำที่ไม่ควรพูด คิดสิ่งที่ไม่ควรคิด คิดดูสิคะว่าแค่เรื่องของน้ำดีเท่านั้นยังมีปัจจัยที่ทำให้คนพูดคิดในสิ่งที่ไม่ควรพูดไม่ควรคิดได้ด้วย และที่สุดนั้น ทำให้ถึงกับเป็นบ้านะคะ ที่เขาเรียกว่าดีกำเริบนั่นเอง ดีนั้นเป็นสิ่งที่เกิดจากสมุฏฐานสี่ค่ะ เกิดจากกรรมจิตอุตุและอาหาร ส่วนเสมหะมาจากภาษาบาลีว่าเสมหะ แปลว่าเสลด ซึ่งเป็นธาตุน้ำเช่นกันในร่างกายของเรา มีเสมหะอยู่ประมาณ1 บาท มีสีขาว มีสีเหมือนน้ำในผลมะเดื่อ ตั้งอยู่ในท้อง ปกติพื้นท้องของเราจะมีกลิ่นเหม็นเหมือนซากศพ เสมหะจะช่วยระงับกลิ่นเหม็นให้อยู่ภายในท้อง เปรียบเหมือนแผ่นกระดานปิดส้วมเอาไว้ค่ะ ซึ่งนั้นหมายถึงว่าบุคคลใดที่มีมานะว่าปากของตนไม่มีกลิ่นเหม็น แต่ปากคนโน้นคนนี้แปรงแล้วก็ยังมีกลิ่นเหม็นมากมาย ก็เพราะว่ามีเสมหะนั้นไม่หนาพอ จึงทำให้กลิ่นที่มีอยู่ในกระเพาะ ซึ่งเน่าเหม็นเหมือนซากศพนั้นไหลออกมาทางปากค่ะ นั้นก็จะเป็นที่ตั้งของมานะว่า โอ้ เธอมีกลิ่นปากเหม็นเหลือเกิน ส่วนเรานั้นกลิ่นปากไม่เหม็น แท้ที่จริงการถือมานะในเรื่องเหล่านี้ ก็ถือมานะในรูปทั้งหลายนั้นเองนะคะ เสมหะนั้นก็เกิดด้วยสมุฏฐานสี่เช่นกันค่ะ ประกอบด้วยกรรมจิตอุตุและอาหาร มีรูปอยู่ทั้งหมด 44 รูป เช่นเดียวกับดีก็มี 44 รูปเช่นกันค่ะ คำว่าลม ในที่นี้หมายถึงธาตุลมในร่างกาย ได้แก่ลมพัดขึ้นเบื้องบน ลมพัดลงเบื้องต่ำ ลมในท้อง ลมในไส้ ลมพัดไปตามตัว ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเป็นต้น เมื่อโรคลมเกิดขึ้นในร่างกาย ย่อมทำให้มือและเท้าอ่อนแรง ย่อมทำให้เป็นคนตาบอดได้ ทำให้เป็นคนง่อยเปรี้ย โรคลมนี้หากเป็นหนักก็จะทำให้ถึงตายได้ เช่นพระเถระรูปหนึ่ง ลมเสียดแทงถึงหัวใจและเสียดแทงท้องทะลุออกมา ไส้ของท่านก็ออกมากองบนเตียง ในขณะอาพาธอยู่นั้น พระเถระได้ประกอบความเพียร จึงบรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่ ธาตุสี่ในกายนี้ ท่านเรียกว่างูสี่ชนิด ธาตุดินเรียกว่างูดิน กัดใครเข้าแล้วจะทำให้ส่วนนั้นแข็งทื่อไปหมด ธาตุน้ำเรียกว่างูปากเน่า ธาตุไฟเรียกว่างูปากไฟ ส่วนธาตุลมนั้นเรียกว่างูสาตรา มีความรุนแรงมาก สามารถที่จะทำให้อวัยวะต่างๆนั้นฉีกขาดได้ ธาตุลมเหล่านี้จะทิ่มแทงไปในส่วนต่างๆของกาย ดังที่พระเถระที่กล่าวไปนั้น ได้รับอาพาธหนักจากธาตุลมที่แทงท้องทะลุออกมา ส่วนบางคนนั้นธาตุลมจะทิ่มแทงหัวใจก็ทำให้ เส้นเลือดที่หัวใจนั้นฉีกขาดได้ อาพาธที่เกิดจากดี เสมหะ ลม ประชุมกัน ถ้าแปลตรงภาษาบาลีจะแปลว่า อาพาธสันนิบาต หมายถึงอาพาธที่เกิดขึ้น เพราะลม ดี และเสมหะรวมกัน อาพาธที่เกิดขึ้น เพราะฤดูแปรปรวน ฤดูในที่นี้หมายถึงสภาพอากาศ เมื่อสภาพอากาศแปรปรวน เช่นร้อนเกินไป หนาวเกินไปเป็นต้น ก็เป็นเหตุให้เจ็บป่วยได้ บางท่านนั้นเมื่อมีการเชื่อมต่อแต่ละช่วงของฤดู ก็จะมีความป่วยไข้เกิดขึ้น เช่นมีโรคหวัดบ้าง เป็นต้นนะคะ อาพาธที่เกิดจากการบริหารร่างกายไม่สม่ำเสมอ หมายถึงการอยู่ในอิริยาบถใดอิริยาบถหนึ่งนานเกินไป เช่นยืนนานเกินไป หรือนั่งนานเกินไปเป็นต้น ก็เป็นเหตุให้เจ็บป่วยได้ ซึ่งในยุคปัจจุบันนี้ สิ่งนี้เป็นที่ตั้งของความป่วยไข้เยอะมากนะคะ เช่นโรคที่เราเรียกว่ากลุ่มออฟฟิศซินโดรม หรือโรคที่เกิดขึ้นจากหมอนรองกระดูกไหลออกมาทับเส้น เส้นในที่นี้ก็คือเส้นประสาทนะคะ ก็จะทำให้เจ็บปวดรุนแรง เช่นมีความเจ็บปวดที่ขาไหลเป็นเส้นเป็นทางเลย นั้นหมายถึงว่าหมอนรองกระดูกเหล่านั้น ไหลออกมาไปทับเส้นประสาทส่วนใดก็จะทำให้ส่วนนั้นเกิดอาการเจ็บปวดซึ่งไม่สามารถจะรักษาให้หายได้หากไม่บริหารร่างกายให้หมอนกระดูกเหล่านั้นไหลกลับสู่ที่เดิมซึ่งส่วนใหญ่แล้วถ้าหมอในโรงพยาบาลเขาก็จะทำการผ่าตัดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วโรคเหล่านี้ถ้าเรารู้สาเหตุว่าเกิดจากหมอนรองกระดูกไหลออกมาแล้วก็อาศัยการบริหารร่างกายค่ะจะช่วยให้โรคนี้หายได้เร็วพลันอย่างช้าก็ประมาณ 4-5 วันนะคะอย่างพี่อีทเป็นเนี้ย เดินแทบไม่ได้เลยนะคะเนื่องจากนั่งนานมาเป็นเวลา 2-3 ปีติดต่อกันวันละหลายชั่วโมงแทบจะทั้งวันเลยค่ะนะคะนานๆก็ลุกที ทำให้หมอนรองกระดูกนั้นไหลออกมาทับเส้นทำให้ขาขวานั้นปวดร้าวไปหมดรุนแรงมากนะคะกระดิกกระเดี้ยแทบไม่ได้จะมีอาการเจ็บปวดอย่างรุนแรงไปทั่วขาขวาและได้พิจารณาว่าเวทนาเป็นแค่เวทนาเท่านั้นและในที่สุดขาอาจจะพิการไปหรือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปในที่สุดนะคะก็ทำใจวางใจ ในที่สุดมีผู้รู้ข่าวคือแม่ส้มเสริมสุขนั้นได้บอกว่าน่าจะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นเพราะพี่อีทไม่เคยป่วยไข้เป็นอะไรเหล่านี้มาก่อนเลย และได้บอกว่าเดี๋ยวจะหาวิธีการที่จะบริหารให้เพราะแม้ไปหาหมออย่างของแม่ส้มเองหมอก็ไม่ยอมรักษาให้จนแม่ส้มมาค้นพบวิธีด้วยการบริหารร่างกายค่ะ แต่พี่อีทนั้นพอบอกว่าเป็นโรคอย่างนี้ต้องเอาหมอนรองกระดูกกลับเข้าไปใหม่ พี่อีทก็ก้มตัวลงนะคะเอามือจับที่เก้าอี้ตัวเตี้ยสุดที่ติดพื้นแล้วก็ยกขาขึ้นทีละข้าง ชี้ขึ้นข้างบนทิ้งเอาไว้สัก 2-3 ลมหายใจแล้วก็ยกขาอีกข้างขึ้นใหม่ทำอย่างนี้อยู่ 2-3 ครั้งนะคะแล้วก็นั่งพัก ก็รู้สึกว่าอาการปวดทั้งหลายค่อยๆคลายตัวลง เริ่มเดินโดยไม่ปวดมากแล้ว ก็ลงมาข้างล่าง มีกระไดอยู่พื้นล่างสุด ก็เอามือจับที่กระไดล่างสุด ให้ก้นโด่งสูงขึ้น ทำท่าวิดพื้นกับกระไดนั้นเองนะคะ มันเป็นท่าที่ไม่ยากเลย แล้วก็ทำอย่างนั้น 4-5 ครั้ง หลังจากนั้นก็ค่อยๆลองเดินดู ก็ปรากฏว่าหายปวด แต่ยังไม่ 100% นะคะ ประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ นี้ล่ะค่ะว่าหากเรามีปัญญาพอเข้าใจว่าโรคใดสามารถแก้ไขได้ด้วยวิธีใด เราก็สามารถจะดูแลรักษาตัวเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งยาและไม่ต้องพึ่งหมอ ซึ่งจริงๆแล้วเขามีวิธีการนะคะ ในการที่เอาหมอนรองกระดูกกลับเข้าสู่ที่เดิม ซึ่งก็ได้ส่งให้กับสหายธรรมทั้งหลาย เพื่อจะได้ดูแลตัวเองให้หายจากความป่วยไข้ค่ะ ซึ่งเป็นวิธีการของการบริหารกาย แต่ของพี่อีทนั้นคิดขึ้นมาเอง เป็นวิธีที่ง่ายและทำได้ทันที สิ่งสำคัญสูงสุดคือ ปัญญาแม้ทางโลก เมื่อรู้ว่าเราเป็นอะไรเกิดจากอะไรแล้ว เราก็มีปัญญาที่จะดูแลแก้ไข ให้พ้นจากโรคเหล่านั้นได้ในบางภาวะ เช่น โรคที่เกิดจากการบริหารกายไม่สม่ำเสมอ ดังที่กล่าวไปแล้ว ตัวปัญญาจึงเป็นเรื่องสำคัญสูงสุดนะคะ ในการแก้ไขและปกป้องเราทั้งหลายนั้นให้อยู่รอดปลอดภัยได้ โดยเฉพาะปัญญาที่เป็นสัมมาทิฏฐิในพระศาสนาแห่งเรานั้น สามารถที่จะกำจัดความมืด คืออวิชชาที่ปกปิดไม่ให้รู้ในอริยสัจสี่พร้อมทั้งกิจ อันจะเป็นเหตุให้เรานั้นพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ